กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักและคิดฮอด โลกของเผิ่งเอิ้นพี่น้องมากินข้าวนำกันมื้อนี้ แจ่วกะปู โอ้ พี่ แจ่วกะปู โอ้ย อันไหนน้อ เออ แจ่วกะปู เนียนหมากแข้ง แจ่วกะปูเนียนหมากแข้ง ลวกผัก หมกปลาข่อ หมกเห็ด <laughs> ต้มไข่ ให้พี่น้องกินข้าวแซ่บ นอนหลับขับถ่ายสะดวกสุผู้สุคน เดินไปไสพ้อแต่เงิน ย่างไปไสพ้อแต่ทอง เบิดหนี้เบิดสิน ฮักแพงกันเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ลืมบ่ได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่เผิ่งแหน่เด้อ นะครับ มากินนำกัน น้ำผักผลไม้ปั่น บักหุ่ง บักแตงโม บักสีดา น้ำบักนาว ใบตดหมา ใบกะเพรา ใบกะเดา โอ้ หลายอย่าง แนวใดกินได้ใส่ลงไป ผักบุ้งก็มี ที่จริงก็กินไปแล้วแก้วหนึ่งแล้ว แต่โดนพุ้นน่ะ <coughs> ตื่นขึ้นมาก็กินน้ำสามแก้ว วอร์มแล้วก็ไปแล่นออกกำลังกายครึ่งชั่วโมง พี่น้อง กลับมามาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกิน เฮ็ดกินเองพี่น้องนี่ ป่นแจ่วกะปูนี่ก็แจ่วกินเอง มีผู้อยู่นำเฮ็ดกินเอง ลวกผักปัง หมกเห็ดนี่เขาเจ้าเอามาขาย โอ้ เค็ม บ่คือเจ้าของเฮ็ดกินเอง อันนี้เนี่ยหมักแข้งใส่ปลาทู <coughs> คันจะไปทางกำเมืองขอกอให้เจ้าแว่เด้อ ไปถามไถ่ก็ได้ ไปยองยื้อเยี่ยมยาม <laughs> ม่วนคำกลอนคำขาง สีชมพูว่านั่นอำเภอชื่อจำเอา ขึ้นตำบลบริบูรณ์ อยู่ผาน้ำเที่ยงเด้อบ้าน <laughs> หน้าหนาวไปยามพ่อใหญ่เผิ่งโลดหน้าหนาว พ่อใหญ่เผิ่งขาดความอบอุ่น <coughs> ผู้ใดกินอาหารลาวๆอาหารอีสานบ้านเราเป็นไปยามโลด พ่อใหญ่เผิ่งเฮ็ดอาหารลาวเป็น ใส่ปลาค่อตัวน่ะ อืม แซ่บ <coughs> ลมหนาวว่อยๆ มาแล้วเด้อ <coughs> ผู้ใดบ่มีคู่ก็ฟ้าวหาคู่ซะเด้อ แต่ว่าอย่าหาคนคู่เด้อ เอามาอย่าเป็นคนคู่ เอามาให้เป็นคู่ <coughs> โอ้แซ่บคัก ซุปบักแข้งก็ได้ บ่แม่นทาแต่หมกเห็ดอะเค็ม <coughs> ยังเหนียว มันอิ่มเตี่ย จักมาใส่แมวก็ได้ <coughs> เอากินสองเทื่อสามเทื่อก็มาอยู่นำเลยบัด กินปลาบ่